ส่วนที่จังหวัดสระแก้วนะครับผู้ว่าเป็นประธานพิธีมอบทุนมูลนิธิคุณพุ่มประจำปีการศึกษา 2565 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีผู้ประธานกำเนิดมูลนิธิคุณพุ่มเจนเซ่น ทรงเล็งเห็นว่าบุคคลที่มีความพิการซึ่งมีฐานะยากจนหรือบุคคลออทิสติกยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและก็ยังทรงห่วงใยเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและยากไร้ทางสังคม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนแรกเริ่มสำหรับจดทะเบียนก่อตั้งเป็นมูลนิธิคุณพุ่มทะเบียนเลขที่กไก่ททหาร3430เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2548 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี โดยทรงดำรงตำแหน่งองค์พระประธานกรรมการมูลนิธิและได้รับการรับรองเป็นองค์การกุศลสาธารณประโยชน์ลำดับที่ 573 เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2548 และในปีการศึกษานี้ทรงพระเมตตาประทานทุนให้แก่เด็กพิการซึ่งมีฐานะยากจนในจังหวัดสระแก้วจำนวน 103 ทุน ทุนละ 5,000 บาทครับ